หลวงตั้งตา พนมมือขึ้นบนบานให้พระธาตุซอยคำน้ำน้องอยู่ห่างไกลเด้อ สาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้อยู่ไกลๆคือใจห่วงอาวรณ์หา ขอให้เห็น วันตายอยู่ในหัวใจเท้า ตกถึงเขาชีวา อุ่นยานสุดเสียผู้เอือ อยากเป็นดาผู้สาวพาหลวงชายสิบอกเจ้า หัวใจ อายนั้นเอ้ย โอ้ย นี่น้อง สาธุอุปมาทานเจ้า ให้น้ำมองแม่ลำในเด้อ คนที่ลูกเป็นนั่น สงสารนั่นในห่างบ้าน ให้น้ำพ่อภูเก็ตในเด้อ สาธุ ขอให้คำอธิษฐานของลูก เป็นจริงเลยเธอ
ไปลาไป ป้า
นะครับแม่ป้า
กูสิว่าพอดการทางติว่าพากูย่างอยู่เบิดคืนติ คือมันมาเขาโรงเรียนอยู่ในนี่แล้วบ่ลูกกูนี่ฉัน มาหน้าหลวงมาจี
หิวเข่ากับแม่ป้า
ไปหลังไปหากินแม่
อีฟ้า
หลวง
อีฟ้า
โอ๊ยมันสิว่านั่งกูตู่มา
นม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 มึง
อิงฟ้าบอกคิดว่าคนนั้นอิงฟ้าแสดงว่าหัวหน้าพาหลวงอีก
หลวงก็คือมาฝัน ว่าเสด็จพ่อนางอิงฟ้าอีก
พ่อจะได้ตลาด
อิงฟ้า ผาหลวงให้อิงฟ้าหลายนี้บอ
อิงฟ้าก็หักผาหลวงคือกัน ต่อจากนี้ไปอิงฟ้าสิปนีจากผาหลวงไปใส่อีก
ผาหลวงกับสิบหนีจากอิงฟ้าไปใส่อีก เฮาสองคนน่ะ ไปอธิษฐานพระองค์ประธานนั่นกันว่าเฮา เสียกันตลอดไปอิงฟ้า
ไปลาไป ไปลาอธิษฐานอีก กูตั้งชื่อลูกแล้วดิ ว่าไง บักอธิษฐาน อธิษฐานเบิดคืน
สา ธุ
สาธุ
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 สาธุ องค์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าผาหลวง
องค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าอิงฟ้า
เบียร์น้ำรถตู้ใช่
ขออธิษฐานว่า ผาหลวง เสียงอิงฟ้าตลอดไป
อิงฟ้าที่ฮักผาหลวงตลอดไป
ขอให้ทั้งสองคนได้มานมัสการองค์พระธาตุพร้อมกันทุกปีด้วยเถิด
ขอให้ความหวังของแม่ของอิงฟ้าเป็นจริงด้วยเถิด
ฟ้าห้อง มาที่ลูก อยากขึ้นกัน กูอยากเสียงฟ้า กูอยาก มึงอยากฟ้าห้อง ไปอยากไม่ได้นะ คุณหนูคะแต่แม่ป้าขอไปอยู่ก่อน
ประกาศ
คิดว่าเล่าเลยกู ประกาศ แม่แกนกับรถด่วน
แกนไหนล่ะ
นี่จะแกนออกไปเพื่อเลือกเอาเด้อ ลูกเพื่อนฝากประกาศนั่งหาแม่บ่พอ ข้างหลังเห็นแต่แม่นั่งหาลูก
ม่วนจะลงกัน
คุณหนูคะแม่ป้าสิไปซื้อกับเขากับป้าซื้อน้ำให้กินกันเด้อค่ะ ตั้งแต่พญานาคนี่มีอะไรเข้าออกจากบ้านแต่ว่าไม่ได้กินอย่างจะข้ามอยู่
โอ้ยผู้ใดอีกนะ
นายไม่เดียวข้างหน้า มันออกรถไป <laughs>
น้องกู น้องกู
พี่
พ่อเขา
อ๋อผมก็น่ะ
เอาความคุณเหรอ
แม่นครับ
ขอโทษลบออกค่ะ
หากินง่ายเลย
ไม่ได้ก็ได้ว่ากันแล้วกันไม่ลาไป
มาหาเองแก
ฟ้า พาลงนะอธิษฐานของฟ้า เป็นความจริง
เป็นความจริงเป็นแบบนี้ผาหลวง
มองเห็นฟ้ามืดครึ้ม
เสียงผู้ใดฟ้า
มันหักตื่นอยู่ในอี <laughs>
เ
โอ้ย มันก่อนท่านพระเอกโอ้ เจ้าพระเอกเรียกยิ้มปีนนะก็ต้องล่ำ
ยังบอก
พระเอกเรียกจนยิ้มปีนสมสวิงรักห้อง
บอกเอก สายยา เป็นกระส่งแต่
แต่เดินมากส่งเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้เรามาถึงพระธาตุพนมเนี่ยคนเยอะแยะ ลูกพี่อยู่นี่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะ เรียกดู ฟ้า ฟ้าฟ้าฟ้า
โอ้ย มาพาหัวต้นฟ้า เอิ้นคนเอิ้นมวนแม่
พูดแบบไหนเฮ้ย
นี่ครับนี่หยังตัว ไม่ได้ขอหนังสือถือมีผู้บอกผู้สอนติดต่อไหม
โอ้กูสอนมาพอกู บอกเปรต
พูด
คุณอิงฟ้าครับคุณอิงฟ้า เฮ้ย เฮ้ยอิงฟ้าจริงๆด้วย
ใช่
อิงฟ้าจริงๆด้วย
ไปกันเลยเอ้า
เอาอิงฟ้าจากกูก็ไม่ได้เลย
ผาหลวงอิงฟ้าว่าเราแต่ผู้ชายคนนี้ได้ผาหลวง
โอ้บ่หูจักได้จังไดไอ้เพชรแท้ได้นี่
เออ อูเพชรท่าอูเพชรแท้
นี่คุณ อิงฟ้าผมก็บอกอยู่ ว่าผมหูจักคุณน่ะคุณต้องการอย่างอีก
หุบปากไปเลยมึง
อ้าว
มึงอาจจะมายุ่งเรื่องของกูเว้ย อิงฟ้า พอครับพี่อ่ะบอกให้ไอ้เพชรแท้เลยเอาอิงฟ้าเขาไปแต่งงานกับไอ้เด้
เออ
บ่รู้เรื่องนะผาหลวง
คือที่เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าอิงฟ้า คือแฟนของผม
เอาบางทีว่าบ่รู้เรื่องว่า เฮ้ย มึงต้องการแบบนี้มันบ่ ก็
ต่อยใส่
ไปฟังมา เฮ้ย อีฟ้า ฟ้า อีฟ้า มันจะก้าวมันจะก้าวเดี๋ยว เฮ้ยพวกเขาลุกมาเถอะมึงลุก เฮ้ย ลุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอกันเถอะ มันที่ตายก่อนนะ ทุ่มทุนอ่ะเอาบางทีกลับไปพอกันมีจัดการเลย ส่วน
โอ้ย
อ้าวอ้าวผู้เดียวโอ้โห
บักห้านี่ไหม
บักนนท์
อะไรพ่อ
มึงเขาบอกจับเฉยๆมึงไปกอดเขาทำไม
บอกให้จับผมก็ทำ
กอดแบบนี้เดี๋ยวนางเอกพักครึ่งมึงจะทำยังไง
โคตรมันไม่เป็นกอดไปฮักไงไปนั่น
นี่มึงดูตัวอย่างกูจะกอดให้ดูจับให้ดู
เออ เจ้าเรียกว่ากอดชุดดำ
ที่เป็นอะไร
ไป กับต้าวหยองกับคนเดียวครับ สาวแหล่คนนอก ผู้กลัว มาแล้วสาวแหล่ชุดสีชมพูมาแล้ว
ผู้สาวอย่างนี้พ่อ ยายเมียอีกแล้ว ไอ้น้องอ่อนไอ้น้องอ่อน
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วสาวแหล่บ้านนา ว่าได้พบน้องเกิดนา สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ น้องเก่งสีอ้ายมาฝากพักน้องฝากไว้เตโอ้สงสารปานี ใจเห็นใจ ไอ้จากบ้านนา มาหาน้องน้องฝากบอกความมาให้สดใส ยังจะน้องคนดี พอเห็นใจอยู่ที่ อายากจนคนบ่ มี ไอจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองให้อายพอจะไปขอ ก็ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์
มาแล้วครับหัวใจถึงครับสาวแหล่
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอ้ขอฝากทักน้องฝากไว้ดีโปรดสงสารปานีได้เห็นใจ
สาวแหล่หาแล้วพบกัน
ไอ้จากบ้านนา มาหาน้องมาประคองความหาให้สดใส อยากแต่น้องคนดี ก็เห็นใจอยู่นี้ว่าอายยากจนคนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองให้ไอ้พอ จะไปขอ ก็ให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ โอ้ไม่น้อง
ตกมาปีนี้เป็นปีบ้านะ
ก็ต้องถามว่ารักเป็นเหตุผลใด แต่ว่าใจให้เธอหมดแล้ว มาเมื่ออายก็มีกัน ใจ
<laughs> ไปต่อกับขวัญใจ
อ่า บ่ดีนะ บ่ดีนะ
หัวใจของปวกต่อโชคต่อกับขวัญใจ
เอามันเฮเอายังเอาบ่ลูกเตะลงมาเตะแต่น้ำมันน้ำเนื้อน้องเนื้อน้องมีแค่แล้วไปมีแล้วไปมีแค่แล้วไปเอาไปคนดอกเอา เอา เอาไปเอาเป้าเอาเป้าแล้วเอาไป เอาตัว เห็นอะไรขอดูบอกก่อนเห็นอะไรขอดูบอกก่อนเดี๋ยวนี้ขอมีแค่แล้วไปมีแล้วไปมีแค่แล้วไปมีแล้วไปมีแค่แล้วไปเอาไปคนดอกเอาได้บ่นะ ไปอ่า บ่ดีนะ บ่ดีนะ
หัวใจของปวกต่อโชคไปต่อกับขวัญใจ
เอามันเฮเอายังเอาบ่ลูกเตะลงมาเตะแต่น้ำมันน้ำเนื้อน้องเนื้อน้องมีแค่แล้วไปมีแล้วไปมีแค่แล้วไปเอาไปคนดอกเอา เอาไปเอาเป้าเอาเป้าแล้วเอาเป้า ตัว เห็นอะไรขอดูบอกก่อนเห็นอะไรขอดูบอกก่อนเดี๋ยวนี้ขอมีแค่แล้วไปมีแล้วไปมีแค่แล้วไปมีแล้วไปมีแค่แล้วไปเอาไปคนดอกเอาได้บ่นะ แก้มติดตามน้ำฟองผู้ใดมาการของมาหาผมเด้อ
แสดงว่าผู้นี้เงียบนะ
เอาฮักนี่เอายังเอาพ่อลูกไอ้น้องมันสวยแต่นั้นมันแต่น้องแต่น้องมีแฟนแล้วไปนี่ละกันนะมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอเอา เอาไหมเอาเปล่ากินข้าวเปล่า มาอ่อนซ้อนแล้วก็บิดแล้วก็ยังอ่อนเห็นแต่มันขอได้ต่อก่อน ขอได้ต่อก่อนเยอะนี่ครับว่ามีแฟนแล้วไปนี่ละกันนะมีแฟนแล้วไปนี่ละกันนะมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสักเอาใจรอนะเอามา ยาของที่ได้ ถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปมากอกกับพี่ไปประจำไปน้ำกับพี่บ่ละน้องไปน้ำกับพี่บ่ละน้องบ่ให้สมองอันว่าไปเที่ยวแต่น้องคนเดียวเที่ยวใจกันน้องได้แต่ภาวนาแต่ตนาน้องนั่นอีกแต่ตนาน้องนั่นอีกพี่ขอสัญญา แค่พี่ขอสัญญาน้องแค่ เอาตอนเสียเลยพี่โต้งตอนเสียเลย
พอดีมาคือสร้างอะไร
ไปต่อของหัวใจหัวใจคนครับหัวใจนะ
น้องอายเป็นแฟนเขาแล้ว แล้วที่พักเขาจะห่วงเพราะคนคู่ควรเขาเรียกเพียงใจอายพักก่อนเดือนมาถึงซึ่งนอใจ ใจวาสนาหัวเจ้าเจ้าฟ้ายามวันที่จะเดินทางไปหัวใจอายพอละมา สองเขาจะพักกันให้ใจอ่านคือโทษหาสู่เขาสฟังทุกสมบัติค่อยส่งให้ใจเพื่อไปใช้ที่ก็เคยเป็นเหนื่อยแต่เตือนถึงว่าถึงว่าท้ายไม่ได้เจอกับไอ้เธอบอกกับพี่ว่าจะกันสนิทจะได้อายทำ ได้ลงคนใจอายพ่อผู้ไม่ ไปไอ้จนผู้คำเศร้า เจ็บอีกันทำหน้าที่เป็นดาวผมเอิ้นได้แก่ผู้สาวที่เขาเรียกเธอว่า แฟน คือคนแก่ที่เป็นเพื่อนใจอ่านคุณเขาก็พูดเกิดว่าพ่อใดว่าท่านเรื่องบางอันที่คอยทับใจเพื่อสดใสเพียงที่มีรวยไปเป็นสวยคอยเลื่อนสุดเรื่องคนแต่ยามเพื่อเด็กหาความอ่านอยากถึง ขอจดจำแต่สิ่งดี พอวันเดือนปีที่เคยรักกันใจจะอายเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอายเป็นเมียหน่อยเขาเด้อผู้สาว ทุกความเสียใจให้ขอรับเป็นภาระ แม่ใจก็ยังส่งเจ้า สายตาก็ยังมีเจ้า น้องน้องผู้หมอนมาส่งผู้หมอนมาส่งคนนั้นยังหวังเป็นแฟนตะกี้เดี๋ยวนี้ในความยังเป็นห่วงจะบอกไม่วันจะอ่างว่ายังว่าเพื่อจะได้ผู้สาวในใจยังเป็นน้องผู้สาวในใจ ยังเป็นน้อง
พอเสียแม่เสียเด้อลูกอาอยู่รถเด้อไปรถจอดด้วย